สวัสดีครับผมเด็กชาย ANUYUT หนูทองเลขที่ 7 ห้อง 6/1 วันนี้จะมาทำกล้องดูดาวแบบจำลอง อุปกรณ์มีดังนี้ กล่องขนมทรงกระบอกพร้อมตกแต่ง กระดาษสำหรับตกแต่ง กระดาษสำหรับวาดกลุ่มดาว ดินสอไม้บรรทัดคัตเตอร์และกาว วิธีทำ นำกระดาษสำหรับวาดกลุ่มดาวมาวาดกลุ่มดาว นำกระดาษที่วาดกลุ่มดาวแล้วมาใส่ในฝาปิดของกล่องขนม นำไฟฉายมาส่องที่ท้ายกล่องขนมและจะได้เห็นกลุ่มดาว ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ